สวัสดีตอนเช้าครับผม400กับ1นวันลวเก็บไข่กันดีนกว่าครับผม1 2 3 4 5 6อง้เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแบเก้ายิ2ยี่สี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า 28 29 3บ31 32 33 34 35 36า7 38 3ิ4ส4มสิ43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 5 6 57 58 59 60 61 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76 โอเคครับผมเช้านี้ได้76ฟองครับผมไว้เจอกันตอนเย็นครับสวัสดีตอนเย็นครับผมต่อจาเมืวอเช้าน้องมเชา,ชาได้ไป76ฟองครับผมมาดูกันว่าจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ77 78 79 80 <c oughs> แปดสิบสองแปดสิบสามโอเคครับผมวันนี้ได้แปดสิบสามฟองผมไว้มาเก็บขายด้วยกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ